ก็สวัสดีนะครับผมพบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะ จากวิดีโอคราวที่แล้วนะครับผมก็ได้ เคลียร์ challenge นะครับผมในกิจกรรมใหม่นะครับผมก็คือกิจกรรมมี Challenge Duel Quiz นะครับผมซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมดห้า Quiz นะฮะ ตอนนี้เนี่ยวิดีโอคราวที่แล้วผมทำออกไปแล้วสอง quiz นะครับผมนะแล้วก็มีทางผู้ชมเนี่ยเขาจะขอ mission บิงโกมาด้วยซึ่งเผอิญช่วงนั้นเนี่ยมีบิงโกมาต่อเนื่องนะครับทีนี้เนี่ยบิงโกเนี่ยผมก็คงอาจจะอธิบายไม่ครบหมดทุกอันนะผมพูดไว้ก่อนเพราะว่าบิงโกเนี่ย mission บิงโกมันค่อนข้างจะ mission มันค่อนข้างซ้ำอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ mission บิงโกเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆนะครับผมนะทีเนี้ยถ้าใครเคยดูติดตามผมมาเนี่ยมันก็จะดูในวิดีโอเก่าๆมันก็จะมี mission บิงโกเก่าๆอะไรตรงนี้มาซ้ำๆอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย mission ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยจะ จะจะจะต่างกันเท่าไหร่จากอันเดิมนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมพูดในประเด็นนี้ก่อนนะครับผมในเรื่องของเอ่อบิงโก mission ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวแต่ว่าถ้าผู้เล่นใหม่เลยยังไม่รู้ว่า mission บิงโกนี่มันต้องทำอะไรยังไงก็อ่าผมจะอธิบายแค่คำศัพท์ เฉพาะสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับส่วนสำคัญไอ้คำศัพท์ทั่วไปเนี่ยนะฮะก็ให้ไปลองทำดู นะครับแต่ไอ้ mission ที่ว่ามันบอกเฉพาะอะไรเงี้ยที่มันยากเนี่ยอันนี้ผมจะอธิบายให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยแล้วกัน นะ อันนี้คือตอนนี้มันมี mission บิงโกอยู่สองหรือสามอันละผมจำไม่ได้ละมันถึงชีตสองหรือชีตสามไม่แน่ใจ นะเดี๋ยวผมดูก่อนอันเนี้ยคือเอ่อ ชีตสามโอเคชีตสอง ชีตสองชีตสองก็คือน่าจะเป็นของวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมฮะ อืมชีตสามก็คือสามสิบเอ็ดแล้วก็ชีตสี่ก็คือวันที่สองนะครับก็คือไปด้วยทุกวันสองวันนี่แหละนะแต่อันนี้ก็คือน่าจะอยู่ในชีตสองละอันนี้เนี่ยอ่าผมทำไปแล้วบางส่วนทำไปเรื่อยๆบางส่วนละ ก็เสร็จไปเหลือสอง mission นะผมนะอันแรกก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับก็เล่นไปแพ้ชนะช่างหัวมันนะ Play สิบ Duel นะอันที่สอง Enter to deck editor เนี่ยคือเข้าไปจัด deck นะครับเข้าไปจัด deck อะไรเข้าไปจัด deck หน้าจัด deck ของเราเนี่ยอ่าอันเนี้ยผมจะพิบายนี่ก็คือเข้าไปจัด deck ของเราที่เวลาเข้าไปที่เลือกตัวละครแล้วก็เลือกจัด deck อ่ะนั่นนะเขาเรียกว่าเข้าไป deck editor อันที่สามคือเอ่อเอาชนะ Standard Duelist ก็คือชนะบอร์ดทั่วไปหนึ่งครั้งนะครับอ่าส่วนอันที่สี่แถวสองเข้าไป Open สอง Gift ก็คืออ่าเก็บของขวัญที่เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจอ่ะ นะครับไอ้เครื่องไอ้สัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจที่อยู่ตามในเมืองเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือเราเราเปิดมาจะเป็นของขวัญอันเนี้ยอันเนี้ย mission ที่เรียก Open Open Gift นะครับส่วนอันที่ห้าตรงกลางเนี่ยอ่าเข้าถึง stage สามโลกภาคอ่า Dark Side of Dimension ก็คือคุณเล่นถึง stage สาม mission สามแค่นั้นก็เคลียร์นะครับอันที่หก Enter Duel Studio นะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปนะครับอันที่เจ็ดก็คือเล่น Rank Duel นะครับผมหนึ่งครั้งนะชนะแพ้ไม่เป็นไร อันที่ แปด เนี่ย read column read the duel column นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทำนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายคือเอาชนะ legendary duel ก็คือชนะตัวละครพวกใน gate ที่โผล่ออกมาข้างนอกแค่นั้น หรือจะตีใน gate ก็ได้ มันก็นับหมดนะครับอ่าจะส่วนใหญ่ที่คนจะงงกันเนี่ยจะมีตรงในส่วนของ Enter Duel Studio นะครับ แล้วก็อ่า Read Column Duel เนี่ย อันเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่รู้กันว่าไปหาจากไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับในวิดีโอนี้นะ ก็อ่าเหลือ สอง อันนี้แหละนะครับ Enter Duel Studio ก็คือหน้าที่สะอ่าหน้าไอ้ตรงที่เราหาถังขยะนั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยเห็นไหมฮะ Duel Studio มันมันบอกอยู่ชัดเจนอยู่นะแล้วก็เข้าไปเข้าไปเสร็จปั๊บ เข้าไปทำอะไร Deck Editor เนี่ยเข้าทางนี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าแบบตัวละครก็ได้แล้วแต่เรา เนี่ยเข้าไป Deck Editor หรือจะเข้าไปอ่าทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย เข้าไปแป๊บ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 แล้วก็ออกไปแค่นั้นจบมันก็ได้แล้วนะ เข้าไปปั๊บจะจัดไม่จัดก็เรื่องเรื่องของเราละ เราเข้าไปดูเข้าไปถึงแค่นี้พอจบนะนะเข้าไปแล้วก็เหลือ mission สุดท้ายคือเอ่อ read column duel read column duel เนี่ย อันนี้จะเป็นเอ่อข้อมูลสำคัญใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ อัปเดตเพิ่มเติมเข้ามา อันเนี้ยอ่าเราต้องเข้าไปที่หัวข้อ information ก่อนนะครับ คือมันเป็นในเรื่องของเอ่อข้อมูลที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นเรื่องของทิปและเทคนิคละกันอ่ะพูดง่ายๆนะครับ อันเนี้ยเราต้องเข้า information มาแล้วก็เข้าไปที่ help information มันจะบอกรายละเอียดต่างๆ อันนี้คือในส่วนในเรื่องของพวก deck ต่างๆ พวก เค ซี นะนะครับผมแล้วก็เรื่องของความช่วยเหลือว่ากรณีว่าเราทำอะไรยังไงพื้นฐานนะครับ แล้วก็อันเนี้ย Duel Column จะอยู่ในนี้นะ จะอยู่ใน Help Information เราเข้าไปใน Information แล้วก็เข้าไปที่ Help Information เลือก Duel Column แล้วเลือกสักหัวข้อหนึ่งมา อันเนี้ยซึ่ง Duel Column เนี่ยมันจะบอกในเรื่องของการจัด deck ต่างๆ เอ๊ะเราจะหาการ์ดจากไหนนะครับ หรือเราจะคิดทีม deck ยังไง อันเนี้ยคือมันมีการพูดรายละเอียดตรงนี้มานะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ อันเนี้ยคือก็จริงๆมันเป็นคู่มือไกด์อะ Duel Column เนี่ยในความหมายผมนะคือเหมือนเป็นไกด์แนะนำของผู้เล่นว่าเฮ้ยจัด deck ควรจัด deck เท่าไหร่อ่านเราไปอ่านดูกันนะครับนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเทคภาษาอังกฤษนะครับ ก็พยายามทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือมันจะบอกเลยว่าเนี่ย tour guide แนะนำว่าเฮ้ยควร win rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้ก็คือแบบประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการเข้าไปอ่านดูคอลัมน์อ่าเข้าไปทางนี้แล้วก็เข้าไปอ่านดูนะครับ อันนี้ผมว่ามันก็เป็นประโยชน์กับผู้เล่นนะอย่างแน่นอนนะครับ ผมว่าเฮ้ยควรจะจัดสัดส่วนยังไงจัด deck ยังไงอะไรแบบไหนนะครับอ่าเข้าเท่ากับว่าชีตแรกเนี่ยก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายชีตที่สองด้วยเลยแล้วกันนะครับเราในระหว่างนี้นะ อืม อ่ะ อันนี้ชีตแรกผมเคลียร์ไปเรียบร้อยละ มันก็ขึ้นที่ชีตที่สอง ก็อันเดิมๆ mission แบบถ้าไม่ต่างกันเลย อันอันแรกก็เหมือนเดิมเลย เล่นไปสิบ duel ไป อันที่สองก็คือแลกการ์ดจากพ่อค้าอยู่แล้ว อันที่สามก็คือ จากชีตแรกชนะอ่าบอทหนึ่งครั้ง อันนี้ชนะสองครั้ง นะครับ อันที่สี่ก็อ่าหยิบของขวัญสองครั้งนะครับ นะก็ไปจิ้มตรงเครื่องหมายตกใจให้เจอ นะครับ อันที่อันตรงกลางนี่ก็คือถึงปั่นถึง stage mission ห้านะครับผม ดี เอส โอ ดี นะ แล้วก็อันที่หกคือชนะแบบ no damage ก็คือห้ามได้รับ damage เลยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อันที่เจ็ดก็คือลง rank สองครั้งนะ อันที่แปดก็คือทำลาย monster สามครั้งในหนึ่ง duel นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเอาชนะ ตัวละครนะครับผมใน gate นะสองครั้ง แค่นั้นเองนะครับ อันนี้อันนี้การันที่สองก็ไม่น่าจะยาก นะครับ แล้วก็ mission แบบส่วนใหญ่มันก็ซ้ำๆเดิมๆนะ อย่างที่ผมบอกไป ก็ไล่เก็บไปอะไรไปอ่านเนี่ย อันนี้คือการเปิด Open Gift ก็คือเนี่ย เก็บของแบบตามต่างๆนะครับ มันก็จะนับอยู่ นะ เนี่ยมันก็ขึ้นละ นะ โอเคครับ อันนี้บิง mission bingo นี้ผมจบไปแล้วนะ ต่อไปเราจะไปที่เอ่อ challenge ที่ สามถึงห้า นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้ผมจะทำทีเดียวเลยนะครับ ผม challenge สามถึงห้า เพราะว่าอ่าผมลองทำมาแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ยากเท่าไหร่ นะอ้าว เครื่องค้างเหรอครับ อืม มาค้างอะไรกันตอนนี้แล้ว อ้าว ตายแล้ว